ย่อหน้าถัดไปนะครับ การวิเคราะห์ในเชิงปริมาณ ของ การแพร่กระจายเชื้อโรคที่เป็นการแพร่ผ่านทางแอโรซอลนี่นะ ก็สามารถย้อน วันที่กลับไปถึง งานของเวลส์ไรลี่เลยนะครับ เวลส์กับไรลี่นะเป็นสองคนนะ แต่ว่าหลังๆนี่ เราก็จะใช้ โมเดลของเวลส์ไรลี่ทั้งสองคนรวมกันนะครับ ในการบอกเรื่อง ความน่าจะเป็นของการติดเชื้อนะครับ แวบไปดู paper แปดเก้าหน่อยนะ อาจจะเป็น paper ที่น่าสนใจแล้วก็เอามาดูนะครับ paper แปดเก้า paper แปดเนี่ยเป็นของเวลส์นะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าห้า เลยนะครับ ก็เป็นเรื่องการติดเชื้อทางอากาศ แล้วก็ความสะอาดนะของในทางอากาศนะครับ นี่ก็เป็นการศึกษา การติดเชื้อผ่านทาง droplet นะครับ นี่ก็เป็นงานที่ Harvard ส่วน paper เก้านี่เป็นของ Riley แล้วก็ เพื่อนฝูงเขานี่เมื่อปีเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับ เป็นการแพร่กระจายทางอากาศนะครับของเชื้อ measles นะครับ หัดหรือหัดเยอรมันนี่แหละ measles นะครับ ใน โรงเรียน ประถมนะครับ ในชนบท อ่ะก็เป็นสอง paper ที่ เป็นต้นทางของการทำ โมเดลเรื่องการความน่าจะเป็นในการติดเชื้อนะครับ เอ่อเนี่ยก็คือสาวกลับไปถึงนู่นเลยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าห้า หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นู่นเลยนะครับ การทำเนี่ยการวิเคราะห์เชิงปริมาณของการแพร่เชื้อทางอากาศเนี่ยนะครับ ซึ่งสองคนสองงานของสองคนนี้เนี่ยก็เสนอว่าการติดเชื้อผ่านทางแอโรซอลเนี่ยสามารถ ทำโมเดลได้นะทำแบบจำลองขึ้นมาได้นะครับ ก็ในทำนองเดียวกับ การ วิเคราะห์พวก มลพิษทางอากาศในอาคารทั่วๆไปที่เป็น standard นะครับ นั้น แนวทางนี้เนี่ยก็ ช่วยให้ ความเข้มข้น เมื่อเข้าสู่ steady state ไปแล้วนะครับ ความเข้มข้นเมื่อเข้าสู่ สภาวะคงตัวไปแล้วเนี่ย สามารถประมาณการได้นะครับ โดยการหาจุดสมดุล ระหว่างการสร้าง particle การสร้างอนุภาค กับการกำจัดอนุภาคนะครับ คืออย่างเชื้อโรคเนี่ยมันก็ถูกสร้างขึ้นมาเพราะว่าสมมติมีคนติดเชื้ออยู่ในห้องใช่ไหมเขาหายใจเขาก็เอาเชื้อโรคออกมาเรื่อยๆอยู่แล้ว ส่วนเชื้อโรคพวกนั้นเนี่ยมันก็ถูกกำจัดอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่ามันจะร่วงตกลงพื้น ไม่ว่ามันจะถูกเจือจางโดย การ ระบายอากาศและการเติมอากาศภายนอกเข้ามานะครับเป็น outdoor air ventilation อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็ มีทั้งเกิดขึ้นมีทั้งสลายตัวไปอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันจะเข้าสู่จุดสมดุลจุดหนึ่งก็ คือจุดที่เป็น steady state นะครับ เพราะฉะนั้นย่อหน้านี้ก็บอกไกลๆว่า Wells-Riley Model เนี่ย เป็นการคำนวณ ความเข้มข้นของ เอ่อเชื้อโรคในอากาศเมื่ออยู่ในสภาวะ steady state เนาะ ไม่ใช่ช่วง transient ที่ สภาวะมันยังไม่นิ่งนะครับ ก็แปลว่าเป็นการวิเคราะห์เชิง steady state นะครับ